เราอาจเคยเห็นภาพผู้ป่วยเอดส์ที่น่ากลัวในอดีต แต่ท่านรู้ไหมว่า เอช ไอ วี ไม่เท่ากับเอดส์เป็นข้อเท็จจริงที่หลายคนอาจยังไม่รู้ เพราะอะไร เอช ไอ วี ถึงไม่เท่ากับเอดส์ เอช ไอ วี เกิดจากเมื่อเชื้อ เอช ไอ วี เข้าสู่ร่างกาย เชื้อจะจับตัวกับเซลล์เม็ดเลือดขาว และทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาว ซี ดี สี่ หรือ ซี ดี โฟร์ ส่วนเอดส์เป็นภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ซึ่งเกิดจากเชื้อ เอช ไอ วี ไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาส หากไม่ได้รับการรักษาด้วยยาต้าน เอช ไอ วี อาจเสียชีวิตได้ ระยะของการติดเชื้อ เอช ไอ วี แบ่งได้เป็น สาม ระยะ คือ ระยะที่ หนึ่ง ติดเชื้อเฉียบพลัน ระยะนี้เป็นระยะเริ่มรับเชื้อ เอช ไอ วี เข้าสู่ร่างกาย ใน สองถึงสี่ สัปดาห์แรก ผู้ติดเชื้ออาจไม่มีอาการแสดง หรือมีอาการคล้ายไข้หวัด เช่น มีไข้ เจ็บคอ ปวดเมื่อยตามตัว มีผื่นตามตัว ต่อมน้ำเหลืองโต แต่มักจะหายได้เอง ระยะนี้เชื้อไวรัส เอช ไอ วี ในร่างกายจะเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว หากรีบรักษาด้วยยาต้าน เอช ไอ วี และสามารถกดปริมาณไวรัสได้ มีปริมาณไวรัสในเลือดน้อยกว่า สองร้อย ตัวต่อมิลลิลิตร จะไม่ถ่ายทอดเชื้อไปสู่คู่เพศสัมพันธ์ เรียกว่า U เท่ากับ U ระยะที่ สอง ติดเชื้อเรื้อรัง เป็นระยะที่เชื้อไวรัสอยู่ในร่างกายโดยไม่แสดงอาการใดๆ หรือมีอาการเพียงเล็กน้อย แต่การติดเชื้อ เอช ไอ วี ยังคงดำเนินไป อาจนานถึง สิบ ปี หากผู้ติดเชื้อไม่กินยาต้าน เอช ไอ วี จะมีปริมาณไวรัสในเลือดเพิ่มสูงขึ้น จนทำลายระบบภูมิคุ้มกัน และเข้าสู่ระยะป่วยเป็นโรคเอดส์หากผู้ติดเชื้อรีบรักษาด้วยยาต้าน เอช ไอ วี และกินยาต่อเนื่อง จะช่วยให้ไม่ป่วยด้วยโรคเอดส์และสุขภาพแข็งแรง ระยะที่ สาม ป่วยเป็นโรคเอดส์เป็นระยะที่ระบบภูมิคุ้มกันถูกทำลาย จนผู้ป่วยมีอาการของโรคติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆ มีปริมาณไวรัส เอช ไอ วี ในเลือดสูง ทำให้มีอาการเจ็บป่วยรุนแรง มีระดับเม็ดเลือดขาวชนิด ซี ดี โฟร์ ต่ำกว่า สองร้อย เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร รู้ไหมว่า ซี ดี โฟร์ สำคัญอย่างไร คนทั่วไปจะมีระดับ ซี ดี โฟร์ ระหว่าง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร เมื่อเชื้อ เอช ไอ วี เข้าสู่ร่างกาย เชื้อจะจับตัวกับเซลล์เม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ และแบ่งตัวเพิ่มจำนวน ทำให้เซลล์ ซี ดี โฟร์ ถูกทำลาย ถ้ากินยาต้านไวรัสเร็ว กินยาต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ระดับ ซี ดี โฟร์ จะเพิ่มสูงขึ้น และกดปริมาณไวรัสในเลือดได้สำเร็จ ทำให้ไม่ป่วยเป็นโรคติดเชื้อฉวยโอกาส เมื่อ ซี ดี โฟร์ ถูกทำลายจนมีระดับที่น้อยกว่า สามร้อย เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร จะทำให้เกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆ ดังนี้ ซี ดี โฟร์ น้อยกว่า สามร้อย เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร อาจทำให้เกิดโรคเชื้อราในช่องปาก งูสวัด ผื่นคันอักเสบเรื้อรัง ซี ดี โฟร์ น้อยกว่า สองร้อย เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร อาจทำให้เกิดโรคปอดอักเสบจากเชื้อ พี ซี พี ติดเชื้อปรสิตในสมอง ซี ดี โฟร์ น้อยกว่า หนึ่งร้อย เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร อาจทำให้เกิดโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อรา ติดเชื้อวัณโรคเทียม ซี ดี โฟร์ น้อยกว่า ห้าสิบ เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร อาจทำให้เกิดโรคจอประสาทตาอักเสบจากเชื้อ ซี เอ็ม วี และทุกระดับ ซี ดี โฟร์ อาจเสี่ยงต่อการเกิดวัณโรค และมะเร็งคาโปซีซาโคมา เราได้พูดถึงปริมาณไวรัสในเลือดหรือ Viral Load ไปบ้างแล้ว สงสัยกันไหมครับว่าคืออะไร ค่า Viral Load หรือค่า วี แอล คือปริมาณเชื้อ เอช ไอ วี ที่ตรวจพบในเลือด หนึ่ง มิลลิลิตร เพราะหลังจากรับเชื้อ เอช ไอ วี ปริมาณไวรัสในเลือดจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีโอกาสถ่ายทอดเชื้อไปสู่ผู้อื่น การกินยาต้าน เอช ไอ วี ตรงเวลาทุกวันและต่อเนื่อง จะกดระดับไวรัสจนวัดไม่ได้ หรือตรวจไม่พบเชื้อภายในระยะเวลา หก เดือนหลังเริ่มยา โดยสรุปแล้วว่า เอช ไอ วี ไม่เท่ากับเอดส์ แม้เข้าสู่ระยะป่วยเป็นโรคเอดส์แล้ว ยังคงรักษาได้ โดยการรักษาโรคติดเชื้อฉวยโอกาส ควบคู่กับการให้ยาต้าน เอช ไอ วี หากได้รับยาต้าน เอช ไอ วี โดยเร็ว และกินยาสม่ำเสมอ จะไม่ป่วยเป็นโรคเอดส์ เป้าหมายในการรักษาการติดเชื้อ เอช ไอ วี คือกดปริมาณไวรัสในเลือดให้น้อยกว่า ห้าสิบ ตัวต่อมิลลิลิตร ฝากให้จำ ปริมาณไวรัสในเลือดครั้งล่าสุดของคุณ วันที่นัดหมายเพื่อตรวจปริมาณไวรัสในเลือดครั้งต่อไปด้วยนะครับ